สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมจะมา เรียกว่าทุบข้าวหม้อแกงครับ มีเพชรอยู่เท่าไหร่ มีเงินอยู่เท่าไหร่ ใช้ให้หมดครับ อย่างที่เห็นครับ ตอนนี้มีเพชรอยู่ ไม่ใช่เพชรดิ คริสตัล ตอนนี้มีคริสตัลอยู่ หกพันสี่ร้อยหกสิบ มีเงินอยู่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น แปดพันแปดร้อยหกสิบ อืม ก็จะใช้ให้หมดครับ ไปที่ ร้านค้ากันดีกว่า คริสตัลนะครับ ผมจะสุ่ม สิบครั้งบวกหนึ่งเนี่ย สองที แล้วมันจะเหลืออยู่ สามร้อย เอามาสุ่มอีกหนึ่งครั้ง สำหรับ อุปกรณ์สุ่มอุปกรณ์ชั้นหนึ่งตรงนี้ เราจะมีลุ้น อุปกรณ์ในตำนาน แต่ก็ไม่ได้วัดคาดหวังอะไรครับ เพราะว่าเรทมันต่ำมาก ส่วน สุ่มอุปกรณ์โกนะครับ ใช้สิบครั้งเนี่ย ใช้อยู่ที่ ห้าหมื่น เงินมีอยู่ล้านสามห้าหมื่น ก็ทั้งหมดหารมาแล้วก็ ยี่สิบเจ็ดครั้ง อุปกรณ์โกนี่จะตามหา ไอเนี่ยไอพวกชั้นยอดเนี่ย ก่อนอื่นเรามาดู เรท อัตรากันก่อน ดูอุปกรณ์ชั้นหนึ่งชั้นยอดเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็ตำนาน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ไม่ต้องพูดถึงมันหรอก ไม่ได้หรอก อ่า อันนี้แบบ สิบบวกหนึ่ง นะ ที่ผมจะที่ผมจะสุ่มเนาะ ชั้นยอด หนึ่งจุดหนึ่งสี่ แล้วก็ตำนาน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ส่วนอุปกรณ์โกคือตรงนี้ อุปกรณ์โกอ่ะไม่มีตำนาน มีสูงสุดแค่ชั้นยอด ชั้นยอดจะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แทน อ่ะ นะ <laughs> ไอ้สิบบวกหนึ่งอ่ะ ที่ใช้คริสตัลอ่ะ ตำนานอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ แต่พอมาใช้โกใช้เงินปุ๊บ กลายเป็นชั้นยอดแทน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เรามาดูกันว่า จะได้อะไรบ้างนะ เอาละ ก่อนอื่นแล้ว เราไปสุ่มคริสตัลกันก่อน ละไปเลยนะ เลย ดูว่าจะมีชั้นยอดออกให้สักกี่อันกัน คลิปที่แล้วนี่เท่าไหร่นะ ห้าครั้งใช่ไหม มีชั้นยอดออกไปแค่ สี่อัน มันถ้าไม่นับ เอ่อ ของแถมอ่ะ วิ่ง วิ่ง อืม เปิดทั้งหมด ตุ่ม เกลือครับ ไม่มีชั้นยอดเลย มีออกสักอันโถ่เอ้ย แล้วเปลี่ยนเป็นสุ่มทีละอันก็ได้อะ ใช้ของฟรีก่อน อันนี้ของฟรี ตามหมดของฟรีอะ ตัวของฟรีอยู่เก้าใบสิบใบอะ ใช้ให้หมดเลย ข้ามจ้า ดูนะ จะมี จะมีชั้นยอดผมหรือเปล่าดูนะ สีม่วงไหม ไม่ม่วงจ้า ไป ข้ามไป ไม่ม่วงจ้า ข้ามไป ยังไม่ม่วง <laughs> โอ้โห คลิปที่แล้วนี่ก็ถือว่าโชคดีทั้งนั้นอ่ะคลิปนี้ ยังไม่มีวี่แววเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้โหโผล่มาแล้วหนึ่งอัน ยอด หนึ่งอันแล้วนะหนึ่งอันแล้วนะ ฮึบ โอ้กดเพชรแล้วเหรอ เดี๋ยวดิ โอ้โห นะนะนะโอเค โอเค อ่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ่ะ การแล้วอ่ะสิบ สิบใบบวกกับสิบใบยี่ยี่สิบใบแล้วเนาะ ยี่ยี่สิบครั้งออกชั้นยอดมาหนึ่งอันละ โอเค โอเค ตอนนี้เหลือคริสตัลอยู่สามพัน ก็จะเปิด ครั้งละสามร้อยสิบครั้ง มา ไป มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน สิบครั้งสุดท้ายดูจะได้ ชั้นยอดบ้างเปล่า แสดงว่าธรรมดา วิ่งออกมา เป็นอะไรเอ่ย โอ้โห ไป อีกครั้งหนึ่ง ติ้ง ตามไปเลย อืมอืมอืม ไป ติ้ง อืมไป หนูไม่ คุณหนูไม่เสกแบบว่า ดีๆให้บ้างเหรอ โอ้เอาไป ยังครับ ยังไม่หยุด ยังยังไปเรื่อยๆครับทุบข้าวหม้อแกง เราจะไปสู้ข้าศึกกันแล้ว เราต้องเตรียมอาวุธให้พร้อม <laughs> มีเท่าไหร่ไปให้หมด ถามสลินนี่เสียเวลา ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง อืม วิ่ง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  วิ่ง <laughs> ฮึบ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งไป ได้ไหมเนาะขอฉันหยอดสักอันเถอะ โอ้ อะไรจะขนาดนั้นล่ะหนูเอ้ย อะไรเนี่ย อ่ะครั้งหนึ่ง วิ่ง ติ้งอืมตามไป โอ้อีกครั้งหนึ่ง ครบแล้วยังเนี่ย ตามไป โอ้ครั้งหนึ่งอ้าวหมดแล้วเหรอ <laughs> โอเคโอเค ก็ สิบบวกหนึ่งไปหนึ่งครั้ง ครั้งละสามร้อยไปอีกสิบครั้งก็เป็นยี่สิบใช้ตั๋วไปอีกสิบใบก็เป็นสามสิบ สรุปแล้ว สามสิบครั้งได้ชั้นยอดมาหนึ่งชิ้นอาการหนักกว่าคลิปที่แล้วอีกครับ คลิปที่แล้วสี่สิบครั้งนี่ยังได้ตั้งสี่ใบ ห้าสิบครั้งก็ได้ตั้งสี่อันเนาะชั้นยอด แต่คลิปนี้ สามสิบครั้งได้ชั้นยอดมาอันเดียว มา และเราไปดู สุ่มอุปกรณ์โกกันต่อดีกว่า อันนี้ต้องใช้ถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ฉะนั้นเราจะไปแบบเร็วๆ ดูว่า ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ยี่สิบเจ็ด ครั้งก็ สองร้อยเจ็ดสิบ ใบ สองร้อยเจ็ดสิบ ใบมาดูว่าจะมีโก จะมีโก สองร้อยเจ็ดสิบ ใบจะมี ชั้นยอดกี่อัน มา ไป เฮ้ย วิ่ง เปิดทั้งหมด สักอัน มันไม่ ไม่มีแบบสุ่มต่อข้างในเหรอ ปึ๊บ ชั้นยอดมาไหม อ่ะ เปิดอีก อืม พวกของเต็มก่อนได้เลย ลืมไป ลืม ลืมเคลียร์ของ ในอุปกรณ์ เอ้ย ใน ก่อน ลืมเคลียร์ของในสต็อกอ่ะ เออ นี่ ใน store ในสต็อก เออ ยังไม่มีวี่แววครับ ยังไม่มีวี่แวว อ่า มาแล้วหนึ่งอัน โอเค หนึ่งอันละ แล้วหนึ่งอัน หนึ่งอันแล้ว อ่า โอเค หนึ่งอัน จำไว้ จำไว้ หนึ่งอัน ฮึบ จากอัน แต่ว่าไปแล้วเลท เอ่อ สี ไอตัวสีฟ้านี่ก็ ก็ออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ แต่เราไม่สนใจครับ เราสนใจแต่สีม่วงครับ อันยอด อันผ่านไปยังไม่มีสีแววอันที่สอง ฮึบ วัว อะไรกันนี่อ่ะ อืม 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 เอ๊ะ ทำไม ข้อมูลตรงซ้ายมือนี่มันหายไป อ๋อ ไม่มีอะไรหลายๆให้ดู เมื่อกี้ตกใจ อ่ะ ไปต่อ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าได้มาหนึ่งอันอยู่ ไป ตัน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  ไอเทม ไม่สามารถรับไอเทมได้อีกเนื่องจากคลังเต็ม โอ้โห ไป คลังเต็ม แล้วก็เคลียร์คลังกัน
天才にぴったりなものを選んでね。
ย่อยจะย่อย เลือกหลายชิ้นจ้ะ นี่แหละ พรีเมียมหายากเนี่ย อันเนี้ย เดินให้หมดเลย ทั้งหมดกี่อัน ร้อยยี่สิบห้าอัน ไปให้หมด แวบ ทีเดียวหายหมด ปิ๊ง ติดโบนัส ได้อีกสามร้อย อืม เอาไป อ้าว เอ๊ะ ไอ้นี่ยังอยู่อีกเหรอ ไป อ้าว เอ๊ะ ทำไมนี่ยังอยู่ มันไม่ไปด้วยอ่ะ ฮะ ก็ อ๋อหายาก อ๋อ โอเคเดี๋ยว ยากหายากขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เคลียร์เฉพาะไอตัว ธรรมดากับ พรีเมียมพอ มาซูมกันต่อซูมกันต่อ อืมยังไม่มีวี่แววจ้า อันยอด อันยอดจงมา โอ้โหเขี้ยวอือแล้วหมดเลย <laughs> สุดยอดเลย ยอดจงมา มาเขียวเหมือนกันเหมือนเมื่อกี้เลย ตำแหน่งเดิมด้วย ยอด เอ๊ะทำไมมันเขียวเหมือนเดิมเหมือนตำแหน่งเดิมทุกอย่างเลยเกิดอะไรขึ้น มันติดบั๊กหรือไง เอออะ เฮ้ยอันที่สองมาแล้วโอ้โห เปิดไปตั้งกี่ครั้งเนี่ยโอ้โหอันที่สอง สองอันมาแล้วสองอันแล้ว ตัวนี้ธรรมดาเพียบเลย เฮ้ยอุ้ย แป๊บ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 ไม่มีเลย สามแสนแล้วนะ ปึ๊บ อืม ปึ๊บ สงสัยจะต้องผสมเอาเองครับเกมมันคงจะอยากให้เราไป ผสมเอาเองอ่ะ เพื่อเลื่อนขั้นไปเป็น ของอะไรของชั้นยอดอ่ะ ทำยังไงก็ไม่ได้จริงครับ ดูดิ สองครั้งอ้าวเต็มอีกละ <laughs> ย่อยลายชิ้นเหมือนเดิมจ้ะ ไปย่อย เวฟ แจ็คพอตเอ้ยได้ร้อยห้าสิบ ไปเหมือนเดิมที่เดิม อีกสองครั้งสุดท้ายแล้วครับ ดูว่าจะโผล่มาอีกสักอันหนึ่งเปล่า เกลือเกินไปแล้ว คือเรท ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นี่คือแบบโอ้โหมันไม่แทบไม่มีโอกาสออกเลยไงเนี่ย ครบแล้วครับผม ไม่เหลือแล้วเงินหมดแล้วคริสตัลก็หมดแล้ว สรุปแล้ว ใช้คริสตัลไปสาม ไม่ใช่สามสิบเปิดคริสตัลไปสามสิบครั้ง โอ้หายากมา เอ้ยโผล่ชั้นยอดมา อย่างนะ หนึ่งใช่ไหมเออหนึ่ง สุ่มด้วยด้วยเงินด้วยเงินไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ด ครั้งก็สองร้อยเจ็ดสิบใบได้ชั้นยอดมาสองใบ ก็เอาเป็นว่า
天才にぴったりなものを選んでね。
สุดยอดเป็นความเกลือเลยครับผม อยู่ไหนอะอันไหนอันใหม่อะจำไม่ได้ด้วย <laughs> อันไหนก็ไม่รู้ เออนะ ก็ นี่ไงนี่ไง ก็อีกอันหนึ่งมันอันเนี่ย เอ๊ะ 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 เอ๊ะจำไม่ได้ด้วยสักอันหนึ่งนี่แหละอ่ะโอเค คลิปนี้ก็ ทุบบ่อข้าวหม้อแกงครับเตรียมตัวไปออกรบแต่บังเอิญปุ๊บเสร็จแล้ว ได้แต่ของอะไรไม่รู้ ออกไปรบก็น่าจะแพ้แล้วครับ แน่ๆเลยครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ไตจะวาย
大満足。
ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ